สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า 28 นะคะ เพื่อประกอบการเรียนในวันนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันเลยค่ะ เขาให้เราพิจารณาการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม เขามีรูปสามเหลี่ยมให้เรา 3 ชนิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปนะคะว่าเป็นชนิดใดบ้าง แล้วก็มาหาความยาวรอบรูปกันค่ะ มาดูรูปที่ 1 นะคะ รูปที่ 1 ให้นักเรียนสังเกตตัวเลขนะคะ ก็คือความยาวของด้าน แต่ละด้านมีความยาวไม่เท่ากันค่ะ แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมที่ 1 นะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า มันคือสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าค่ะนักเรียน เผื่อใครลืมดูนะ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ครูใช้สัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมแทนคำว่าสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ภาพที่ 2 สังเกตตัวเลขเหมือนกันค่ะ ก็คือความยาวของแต่ละด้านเป็น 3.2 ทั้งหมดเลย นั่นก็คือสามเหลี่ยมอะไรคะนักเรียน ช่วยกันตอบเลย สามเหลี่ยมอะไรคะ สามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพที่ 3 ภาพที่ 3 สังเกต ตัวเลขเหมือนกันค่ะ มีด้านที่ ยาว 3 อีกด้านหนึ่งก็ยาว 3 มี 2 ด้านยาวเท่ากันค่ะนักเรียน ภาพนี้ก็คือสามเหลี่ยมอะไรคะ ถ้าเราพิจารณาจากความยาวของด้าน มันคือสามเหลี่ยมหน้า จั่วนั่นเองค่ะ เราได้ชนิดของสามเหลี่ยมไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาหาความยาวของสามเหลี่ยมทั้ง 3 ชนิดกันนะคะ มาดูสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก่อนค่ะ การหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมก็จะหาได้โดย ให้เอาความยาวของด้าน 3 ด้านมาบวกกันค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาลองบวกสามเหลี่ยมด้านไม่เท่ากันนะคะ 3.5 ตั้งปกติเลยค่ะ ตรงนี้ 3.5 เราก็จะบวกกับ 3 นะ 3 เซนติเมตร แล้วก็ 4 เซนติเมตรนะคะ มาบวกเลย 3 ไม่มีทศนิยมนักเรียน เวลาบวกก็วางหลักให้ตรงกันนะคะ 3 อยู่ในหลักหน่วยก็ต้องวางให้ตรงหลักหน่วย ในหลักส่วน 10 นะคะ เราก็ใส่ เลข 0 ลงไปค่ะ จะได้บวกง่ายๆ โอเค จากนั้นทำการ บวกเลยค่ะ เราจะบวกในหลักส่วน 10 ก่อนนะคะ เอา 5 บวก 0 บวก 0 ได้ 5 ค่ะ เจอจุดใส่จุดก่อน ต่อไป 3 3 4 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ เอามาบวกกันค่ะได้ 10 แสดงว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าของเรามีความยาวรอบรูป 10.5 เซนติเมตรนะคะ มาดูภาพที่ 2 เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ทำเหมือนเดิมค่ะ กรณีที่เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะ ก็จะมีวิธีการทำ2แบบ นักเรียนจะบวกก็ได้ เดี๋ยวครูบวกให้ดูก่อน ดูนะคะ ถ้าบวกก็คือเอาทั้ง3ด้านมาบวกกันเช่นเดียวกันค่ะ 3.2 ใครถนัดบวกก็บวกได้นะคะ บวกก่อน ในหลักส่วน 10 เป็นเลข 2 เราก็ทำการบวกเลยค่ะ 2 บวก 2 บวก 2 ได้ 6 นะคะ ได้ 6 ใส่ 6 ลงไป เจอจุดใส่จุด ต่อไปหลักหน่วย 3 บวก 3 บวก 3 ได้ 9 ตรงนี้สามเหลี่ยมด้านเท่าจะมีความยาวรอบรูป 9.6 เซนติเมตร แต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ เนื่องจาก3ด้านมีความยาวเท่ากัน นักเรียนสามารถใช้วิธีการคูณได้นะคะ อาจจะใช้การคูณก็คือเอา 3.2 มาคูณกับ 3 นะคะ ที่คูณกับ 3 เพราะว่าสามเหลี่ยมนั้นมี 3 ด้านค่ะ ใช้วิธีการคูณได้เลย 3 2 6 เจอจุดใส่จุด 3 3 9 นะคะ เห็นไหมคะว่าได้คำตอบเหมือนกันคือ 9.6 ค่ะ มาดูภาพที่ 3 นะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วของเราก็ใช้วิธีการบวกนะคะนักเรียน เอา 5.3 ตั้งเลย 5.3 บวกกับ 3.0 แล้วก็ 3.0 เขียนคำตอบเลย 3 บวก 0 บวก 0 ได้ 3 เจอจุดใส่จุดนะคะ แล้วก็ในหลักหน่วยได้เป็นเท่าไหร่คะ 11 ก็จะได้ว่า 11.3 เซนติเมตรค่ะ อันนี้เป็นวิธีการคำนวณนะคะ หาความยาวรอบรูปค่ะ นะคะ ดูตรงนี้ก็อธิบายเมื่อกี้เหมือนที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะ ใครสามารถดูเพิ่มเติมได้ เอาละค่ะ เรามาสรุปความรู้เรื่องนี้กันเลย ดูในกรอบสีเขียวค่ะนักเรียน เขาบอกว่าผลบวกของความยาวของด้านทุกด้านของรูปสามเหลี่ยมเป็นความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนั้น ง่ายๆเลยนะคะ การหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมทำได้โดยเอาความยาวของด้าน3ด้านมาบวกกันค่ะ เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ นักเรียนก็ใช้หนังสือเรียนเหมือนเดิมค่ะ อยู่ในหน้าที่ 29 ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกปฏิบัติกิจกรรมกันนะคะ ข้อที่ 1 ใหญ่ค่ะ หาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม ภาพที่ 1 นะคะ เราดูชัดๆ ข้อ 1 หลักการก็คือให้นักเรียนนำความยาวของด้านทั้ง3ด้านมาบวกกันนั่นเองค่ะ ทำเหมือนเดิม นักเรียนจะเอาด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้ 4 ถ้าเป็นทศนิยมให้นักเรียนใส่จุดศูนย์ไว้เลยค่ะ จะได้บวกง่ายๆนะคะ จากนั้นใช้ 4 ไปแล้ว ใช้ 4 แล้ว ต่อไปก็ 3.2 3.2 มาบวกค่ะ และอย่าลืมบวก 5.2 เข้าไป 5.2 ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย บวกเลยค่ะ ดูหลักส่วน 10 ก่อน 0 บวก 2 บวก 2 ได้ 4 เจอจุดใส่จุดค่ะ 4 บวก 3 ได้ 7 7 บวก 5 เป็น 12 ค่ะ เรียบร้อย จริงแล้วต้องขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วย 2 เส้นนะคะ ข้อ 1 ก็ได้ความยาวคือ 12.4 เซนติเมตร โอเคค่ะ ไปดูข้อที่ 2 กันเลย ข้อที่ 2 เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ นักเรียนดูความยาวด้าน 2 ด้านนี้ยาวเท่ากัน เราก็จะนำใช้วิธีการบวกง่ายเหมือนกันนะ เอา 5.6 บวก 5.6 เพราะความยาว 2 ด้านยาวเท่ากัน แล้วก็บวก 4.1 นะคะ ขีดเส้นใต้ ช่วยครูบวกไปด้วยนะคะ 6 บวก 6 ค่ะ ได้ 12 บวก 1 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 ค่ะ เจอจุดใส่จุด ต่อไปหลักหน่วยของเราได้ 15 ตอบ 15.3 เซนติเมตรนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 3 ค่ะ ข้อ 3 จากภาพก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองค่ะ สังเกตว่าเขาจะให้รอยขีดมานักเรียน สังเกตรอยขีดนะคะ เขียนความยาวมาแค่1ด้าน แต่ให้รอยขีดมาแสดงว่าด้าน3ด้านยาวเท่ากัน ครูจะใช้วิธีการคูณค่ะ หรือใครไม่คูณก็ให้นำ 3.5 นะคะ บวกกันเลยค่ะ 3.5 บวก 3.5 แล้วก็บวก 3.5 ค่ะ คูณเลยค่ะ 5 3 15 นะคะ ใส่ 5 ทด 1 ไว้ เจอจุดใส่จุด 3 ไปคูณ 3 ค่ะ 3 3 9 บวก 1 เป็น 10 ตอบ 10.5 เซนติเมตรนะคะ เรียบร้อย อีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อที่ 4 มีรอยขีด 2 ขีด 2 ด้านนะคะ นั่นก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะนักเรียน ได้ 3.9 เหมือนกัน ทำการบวกเลยค่ะ 6.8 บวก 3.9 บวก 3.9 บวกกัน อ้าว 8 บวก 9 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 17 นะคะ เอา 17 มาบวก 9 ได้เท่าไหร่คะ ช่วยครูคิดด้วย 17 บวก 9 ได้ 26 นะคะ ใส่ 6 ทด 2 เจอจุดใส่จุดค่ะ ในหลักหน่วยของเรา เอา 6 บวกที่ทดเป็น 8 9 10 11 12 13 14 นะคะ ได้ 14.6 เซนติเมตร ขีดเส้นใต้นะคะ โอเค สรุปก็คือการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม หาได้โดยนำความยาวของด้านแต่ละด้านมาบวกกันค่ะ เดี๋ยวมาดูข้อ 2 ใหญ่นะคะ ข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 2 ใหญ่มี 3 ข้อนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นรูปมาให้เรา ให้ตัวหนังสือมานะคะ นักเรียนก็ต้องอ่านโจทย์ปุ๊บ พยายามวาดภาพค่ะนักเรียน แล้วนักเรียนจะหาคำตอบได้อย่างง่ายนะคะ มาดูข้อ 1 ค่ะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่มีความยาวรอบรูป 12 เซนติเมตร มีความยาวด้านละเท่าใด ดูคำสำคัญค่ะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า คำว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าก็จะต้องมีด้านทั้ง3ด้านยาวเท่ากันนะคะ ครูวาดอาจจะไม่เท่า ครูขอใส่รอยขีดค่ะ รอยขีดนั้นแสดงถึงความยาวของด้านนะคะที่เท่ากันค่ะ ความยาวของด้านทั้ง3ด้านนี้มารวมกันได้ 12 นี่คือความยาวรอบรูปนะคะ แต่โจทย์บอกว่ามีความยาวด้านละเท่าใด อยากรู้1ด้าน เราก็ต้องเอา 12 มาหารด้วย 3 เพราะว่ามี 3 ด้านแล้วรวมกันได้ 12 นะคะ จะได้คำตอบคือ ความยาวด้านละ 4 เซนติเมตร ขอย่อนะคะ นี่คือข้อที่ 1 เอามาหารด้วย 3 นะคะ ได้ 4 เซนติเมตร มาดูข้อที่ 2 ค่ะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีความยาวรอบรูป 20 เซนติเมตร ด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ 6 เซนติเมตร ถามว่าฐานยาวเท่าใด ข้อนี้เขาบอกมาว่ามันคือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เราลองวาดภาพก่อน สามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือต้องมีด้าน2ด้าน ยาวเท่ากันนะสมมติว่าเท่า ลองวาดใหม่สักนิดนึง สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ครูก็จะใส่รอยขีดแสดงถึงความยาวของด้านที่เท่ากัน2ด้าน เขาบอกว่าด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ6ตรงนี้นะคะ เป็นด้านประกอบมุมยอดด้านละ6อยากรู้ฐาน ฐานก็อยู่ตรงนี้ไง อยู่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้เป็นฐานเราก็ใช้วิธีการนำ20 เพราะ 20 นี่คือความยาวรอบรูป มาลบด้านประกอบมุมยอดของเรา ซึ่งมี2ด้านนะคะ ลบออกไปค่ะ 20 ลบ 6 แล้วก็ลบ 6 เหลือ 8 เซนติเมตรนะคะ แสดงว่าฐานยาว 8 เซนติเมตรค่ะ 8 นะ อีกข้อนึงค่ะ สามเหลี่ยม LSP มีความยาวรอบรูป 60 เซนติเมตร ด้าน LS นะคะในด้าน LS เอ่ย LS เขาให้เรามาแล้วดูสีแดงนะ LS เนี่ยยาว 25 เซนติเมตร และ SP ไหน SP อันนี้ไง SP สั้นกว่าด้าน LP นะคะนี่ไง LP สั้นกว่าอยู่ 5 เซนติเมตร ถามว่า LP และ SP ยาวด้านละเท่าไหร่นะคะ ก็คือด้านสีเขียวกับสีน้ำเงินของครูนะคะ นักเรียนคะ ถ้าวิธีแบบนี้ดู เขาบอกความยาวรอบรูปมาก็คือ 60 ใช่ไหมคะ 60 ค่ะ แต่เรารู้ LS นี่ไง LS 25 เราจะต้องตัดด้านที่เรารู้ออกไปก่อน ก็คือ 25 ลบออกไป ก็จะได้เท่ากับ 35 เซนติเมตร 35 เซนติเมตรก็คือด้านของ SP แล้วก็ LP สีเขียวกับสีน้ำเงินของเรานะคะ แต่เราอยากรู้แต่ละด้าน ซึ่งเขาบอกว่าด้าน SP สีเขียวนี่นะคะ สั้นกว่าด้าน LP อยู่ 5 เซน วิธีการนะคะ ให้นักเรียนเอา 35 ค่ะ ลบด้านที่เขาบอกว่าสั้นกว่า ลบ 5 ออกไปก่อนค่ะนักเรียน ได้ 30 เซนติเมตร จากนั้นนำ 30 เนื่องจากมี 2 ด้านเราแบ่งให้เท่ากันก่อนค่ะ เอามาหารด้วย 2 ได้ด้านละ 15 เซนติเมตร แสดงว่าด้าน SP นะคะจะยาว 15 เซนติเมตรค่ะ นี่เป็นด้านที่สั้นกว่า อย่าลืมว่าเมื่อกี้เราลบ 5 ออกไปแล้ว เราต้องเอา 5 ที่เราลบออกไปนะคะ บวกกลับ อันนี้ 15 ก็คือแต่ละด้านใช่ไหมคะ ถ้าหาร 2 ก็ตรงนี้ 15 ตรงนี้ 15 แต่อย่าลืมว่าที่ลบ 5 ออกไปนำมาบวกกลับด้วยนะคะ ก็จะได้ 20 ด้านนี้ก็จะยาว 20 เซนติเมตรค่ะ สรุปด้าน LP LP นะคะ ด้าน LP เวลาตอบถ้าเราตอบก็คือ LP ส่วนของเส้นตรง LP ยาว ใช้คำว่าด้านละกันด้าน LP ยาว 20 เซนติเมตร และด้าน SP ยาว 15 เซนติเมตร นี่ก็เป็นตัวอย่างวิธีการหาคำตอบนะคะของเรื่องความยาวรอบรูปนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 6.10 นะคะ นักเรียนดู แบบฝึกหัด 6.10 จะมีด้วยกัน 2 หน้าค่ะ หน้า 22 กับหน้า 23 เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำหน้า 22 ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหน้า 23 นี่ก็จะมีคลิปอธิบายสั้นๆ ไว้ทำในคาบต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ